รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเราเป็นประจำนะคะและสวัสดีไปยังพี่น้องคนไทยทั่วโลกที่รับชมในขณะนี้ด้วยวันนี้เราเดินทางกันไปที่ใดนั้นติดตามได้เลยค่ะ การบอกกล่าวเรื่องราวดีๆของเรานั้นก็คือการได้นำเสนอเรื่องราวของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกแง่มุมค่ะไม่ว่าจะเรื่องของการเจริญงอกงามในเรื่องของจิตใจหรือว่าการเจริญงอกงามในเรื่องของถาวรวัตถุต่างๆและแน่นอนค่ะวันนี้เรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนคนไทย ที่กำลังรับชมรายการอยู่ณขณะนี้ อาตมาภาพพระครูพิสุทธิรัตนาภรณ์เจ้าวาดวัดเถรพายตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา ในปัจจุบันนั้นญาติโยมก็คงจะทราบว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินในด้านใดก็ตามก็ต้องอาศัยขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่พึ่งทางใจให้แก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน วัดเถรพายจึงเป็นวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนาซึ่งในปัจจุบันมีญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยได้เดินทางมากราบไหว้โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อสีชมพูซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีชมพูที่มีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของญาติโยมที่เดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อสีชมพูแล้วจะต้องกางร่มสีชมพูถวายเพื่อ เป็นความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนเองตลอดจนทั้งมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนได้นมัสการปิดทององค์หลวงพ่อโตแล้วจะได้ลอดมีดตัดหวายลูกนิมิตเพื่อเป็นการ สะเดาะเคราะห์เสริมสร้างดวงชะตาของตนเองให้เกิดความเป็นมงคลสืบต่อไป และในงานช่วงเทศกาลนี้ทางวัดก็ได้แจกวัตถุมงคลคือพระปิตาหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นคูณพันล้านซึ่งหลวงพ่อคูณปริสุทโธนั้นได้ปลุกเสกอธิษฐานเดี่ยวก่อนที่จะมรณภาพสังขารลงฉะนั้นในช่วงเทศกาลงานบุญครั้งนี้ทางวัดจึงได้นำพระปิตามงคล รุ่นคูณพันล้านออกมาแจกจ่ายให้แก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนในช่วงของเทศกาลงานบุญประจำปี ขอเจริญพร
ส่องธรรมและรัตมณีกังวันไกลต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะชาวพุทธไม่ใช่แต่เพียงในประเทศไทยเท่านั้นแต่ว่าชาวพุทธทั่วโลกค่ะที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเราวันนี้เวลาหมดจริงๆแล้วล่ะค่ะรัตมณีลาไปพร้อมๆกับทีมงานทุกคนสวัสดีค่ะ